ลบบัญชี IG ออกถาวร ไปดูกันเลยครับ ไปที่ IG ไปที่หน้าหลัก ไปที่ขีด 3 ขีด ไปที่การตั้งค่า ไปที่ความช่วยเหลือ ไปที่ศูนย์ช่วยเหลือ ไปที่กู้คืนเนื้อหาที่คุณลบ ไปที่บทความที่เกี่ยวข้อง แล้วมาเลือกลบบัญชี Instagram ของคุณ แล้วแตะไปที่ความช่วยเหลือแอป เลือกความช่วยเหลือเบราว์เซอร์มือถือ ไปที่วิธีส่งคำขอลบบัญชี มาเลือกลบบัญชีของคุณ แล้วมาแตะตรงนี้ ให้มาเลือกสร้างบัญชีที่ 2 แล้วใส่รหัสผ่าน กดลบบัญชี กดยืนยัน หลังจากที่เรากดลบเสร็จเราต้องรอระยะเวลาอีก 30 วัน ซึ่งภายใน 30 วันนี้ถ้าใครต้องการจะยกเลิกก็สามารถกดเข้าไปที่บัญชี แล้วก็กดยกเลิกการลบได้เลย ติดขัดปัญหาหรือสงสัยอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครชอบเทคนิคดีๆแบบนี้ พิมพ์คำว่าชอบให้ด้วยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี